สวัสดีครับ ก็ไม่ได้เจอกันกับปูเป้นะครับในรูปแบบของวิดีโอกันนานเลยทีเดียวเนาะได้เจอกันใน Facebook ทุกวันใช่ไหมครับอ่าก็วันนี้เนี่ยจะมาทำวิดีโอรีวิวที่ก็ไม่ได้ทำนานแล้วอีกเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะครับที่ปูเป้ใช้อยู่ในช่วงหลาย ๆ สัปดาห์นี้แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเค good อยากจะแนะนำและ recommend ต่อกันนะครับนั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ Divinia นะครับที่อยู่ข้างๆนี่เองเนี่ยซึ่งก่อนอื่นนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทาง Watson ประเทศไทยนะครับส่งมาให้ แต่ก่อนที่เขาจะส่งมาให้เนี่ยก็ปูเป้ได้แอบไปลองดูใน Watson ก่อนสักพักหนึ่งแล้วนะครับ และคิดว่ามันก็น่าสนใจทีเดียว อันดับแรกเลยเนี่ยก็เพราะว่าราคามันไม่สูงมากนะครับ แล้วก็แพ็กเกจมันเป็นสไตล์แบบ simple minimalist อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ปูเป้ชอบอยู่แล้วปูเป้ไม่ชอบอะไรเยอะๆแบบเพราะตัวเองเยอะอยู่แล้ว นะ ก็ก็ถือว่าแบบเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลต่อนะครับผม ในเว็บไซต์ Divinia ก็มารู้ว่ามันเป็นของไต้หวันนะครับ แล้วมันก็เป็น House Brand ของ Watson ที่ไต้หวันด้วยนะครับผมล่าสุดได้ไปฮ่องกงมาก็ไปเห็น Divinia เนี่ยอยู่ที่ฮ่องกงเหมือนกันเป็น New Product นะครับ ก็แปลว่ามันเพิ่งกระจายออกมานั่นเอง ที่สำคัญมันไม่ได้มีแค่สี่ Product นี้ ตอนแรกปูเป้ก็นึกว่ามันเป็นอารมณ์แบบว่าเอ้ยเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดโดยเฉพาะหรือเปล่า ไม่ใช่ จริงๆนะครับ มีกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใช่ แต่มันก็มีมากกว่า สี่ ชิ้นด้วย แล้วก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของการเติมความชุ่มชื้น มี whitening นะครับ มีกลุ่มวิตามินซีอีก สาม ชิ้น อยากเล่น แล้วก็มีส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นลายสีเขียวนะครับ เป็นลายที่เกี่ยวกับเรื่องของคนเป็นผิวมันแล้วก็สิวนะครับผม ก็เป็นตัวที่ปูเป้เขาอยากเล่นเหมือนกันนะครับ ก็ คิดว่าน่าสนใจแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้ successful หรือประสบความสำเร็จนะครับ ก็คงจะมีการนำเข้าผลิตภัณฑ์ลายอื่นๆ มาให้เราเล่นกันต่อไปนะครับ ก็คือตัว line up น่าสนใจแล้วก็คอนเซ็ปต์และ Product ก็โอเคนะครับผม ที่สำคัญคือเรื่องของราคา ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถึง สามร้อยแปดสิบ บาทสำหรับลายทำความสะอาด สี่ ชิ้นนี้นะครับโดยตัว Gentle Facial Foam เนี่ยนะครับก็จะเป็นโฟมล้างหน้าที่เกาะฟองฟูๆนะครับ เริ่มต้นราคาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มีน้ำหอมนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ตัว Amino Acid Facial Cleanser นะครับ ตัวนี้ที่ปูเป้ชอบและจะเอามารีวิวในตัวนี้วันนี้เลยนะครับ ก็คือราคา สองร้อยแปดสิบ บาท ส่วนอีก สอง อันนะครับจะเป็นตัว Deep Cleansing Oil แล้วก็เป็นตัว Eye and Lip Makeup Remover ซึ่งจะอยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แพงจนเกินไปสำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่มทำความสะอาดผิวหน้านะครับผม ไม่ได้แต่งหน้าไงแล้วก็ไม่ได้แบบฉ่ำโบ๊ะขนาดนั้น Eye and Lip Makeup Remover จึงไม่ได้ใช้นะครับผมแต่จะส่วนประกอบหัวมันโอเคนะครับ แต่ไม่ได้ลองใช้ ตัว Cleansing Oil ปูเป้ก็มีใช้บ้างนะครับ แต่นานๆทีเลย เป็นไปได้ถ้ามีตัวเลือกระหว่าง Oil นะครับ กับ Cleansing ที่เป็น Water ปูเป้จะเลือก Water มากกว่า เพราะว่า ส่วนตัวคือชอบอย่างนั้น มากกว่า แล้วก็เราไม่ได้แต่งหน้าชัมโบไม่ถึงไม่ต้องถึงกับใช้ oil ก็ได้นะครับ แต่คิดว่าถ้า Divinia มีการนำแบบว่าเป็น cleansing water อะไรอย่างเงี้ยน่าจะคิดว่าน่าสนใจที่จะลองนะครับผม ก็เหลือ สอง ตัวที่ปกติปูเป้จะใช้ก็คือพวกโฟมล้างหน้าเนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีอยู่ สอง ตัวแล้วจะต่างกันยังไงทำไมปูเป้ถึงชอบตัวนี้มากกว่านะครับ เพราะมันแพงกว่าใช่ไหม ไม่ใช่นะ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยตัว Divinia ตัว Facial Foam นะครับ มันก็เป็นโฟมล้างหน้า ซึ่งใช้สารทำความสะอาดแบบโฟมล้างหน้าที่ก่อฟองเยอะๆได้ทั่วไปอะครับ มันก็ก่อฟองได้นิ่มดีนะครับผม ก็ ก็ถือว่ามันโอเค แต่ชอบตัวนี้มากกว่า เพราะ สารทำความสะอาดมันอ่อนโยนนะครับ มันคือ Amino Acid Facial Cleanser สารทำความสะอาดของมันก็คือตัว Sodium Lauroyl Glutamate นะครับ Glutamate Glutamate อะไรนั่นแหละ อืม เอ่อที่ชอบเพราะว่าปูเป้จะบอกเสมอเลยว่าการล้างหน้าทำความสะอาดผิวนะครับ จะต้องอ่อนโยน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้แรงในการล้างหน้าที่เบามือนะครับ แล้วก็การเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ใช้สารทำความสะอาดที่อ่อนโยน และมีส่วนผสมที่อ่อนโยนนะครับผม สารทำความสะอาดตัวที่ว่าครับ Sodium Lauroyl Glutamate เนี่ยมันอ่อนโยนมากๆจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญสารทำความสะอาดตัวนี้นะครับ ใช้อยู่ในผลิตภัณฑ์เคาน์เตอร์แบรนด์ราคาหลอดละ สองพัน ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ราคา สองร้อยแปดสิบ ถูกกว่าเกือบ สิบ เท่าอะไรประมาณนั้นนะนะ ก็ ไม่ต้องไปซื้อของแพงก็ได้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้แคร์เรื่องของ branding มากนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีทีเดียวอ๋อส่วนผสมมันไม่มีอะไรมาก คือเป็นสารทำความสะอาดนะครับ ตัวให้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีสารกันเสีย มีน้ำหอมนิดนึงกลิ่นบางมากๆ ฉะนั้นปูเป้ก็เลยคิดว่าคนที่มีผิว sensitive นะครับ ก็น่าจะใช้ตัวนี้ได้ มันก็คือใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย เป็นสิว ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวธรรมดา ผิว sensitive น่าจะใช้ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับผม ที่สำคัญคือตัวนี้มันไม่ค่อยมีฟองเท่าไหร่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันปูเป้ก็รู้สึกว่าล้างออกมาแล้วมันรู้สึกสะอาดนะครับผม ไม่ใช่เพราะปกติว่าแบบ cleanser ที่ไม่มีฟอง บางคนจะบอกว่าอุ๊ยไม่มีฟองเราล้างเรารู้สึกเหมือนไม่สะอาดเลย เหมือนแบบหน้ายังมีอะไรลื่นๆ ตัวนี้ไม่ลื่นเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ฝืดๆตึงๆ ไม่ทำให้หน้าเรารู้สึกไม่สบายผิว คือไม่ทำให้ผิวเราแห้งนั่นเองนะครับผม ก็ปริมาณในการใช้เนี่ยก็คือล้างมือนะครับผม ล้างมือให้สะอาดก่อน ทำหน้าให้เปียกนะครับ มีเมคอัพ มีแป้งฝุ่น มีรองพื้น มี บี บี ครีม มีกันแดดชนิดติดทน ใช้ remover ออกก่อนนะครับผม แล้วก็ใช้อันนี้ต่อ ปริมาณที่ปูเป้แนะนำให้ใช้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็ผสมน้ำ แล้วก็ล้าง ล้างรอบดวงตาได้เลยนะครับ ไม่แสบ ไม่คัน ไม่ระคายเคือง ส่วนตัวนะ ก็ถือว่าเป็น cleanser ที่ใช้ดีนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ไปทดลองกันดูนะครับผม ก็หาซื้อได้ง่ายด้วยอยู่ใน Watson แล้วก็คิดว่าช่วงนี้มันยังใหม่อยู่ไง แต่สักพักหนึ่งอาจจะมีโปรโมชั่นก็ได้นะครับ ลดแลกแจกแถม ซึ่งปูเป้ก็รออยู่จะได้ไปซื้อตุนมานะครับผม ก็เอาเป็นว่า Amino Acid Facial Cleanser ของ Divinia เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ Cleanser ทำความสะอาดผิวหน้าที่ปูเป้โอเค แนะนำให้ไปทดลองใช้กันดูนะครับผม สำหรับถามว่าเรื่องจะแพ้ไหมอะไรอย่างเงี้ยปูเป้บอกว่ามันไม่สามารถรับประกันได้นะครับ แต่ละคนก็มีผิวไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะแพ้สารตัวไหนอะไรไม่เหมือนกัน ยังไงก็ต้องไปทดลองกันดูก่อนนะครับผม แล้วก็ เอ่อยังไงดี ส่วนในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำความสะอาดเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยนะครับ อย่าลืมเอ่อคือใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเอ่อมีปริมาณแบบเหงื่อไคลคราบมันมากขึ้น คุณอาจจะต้องเพิ่มปริมาณ cleanser อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของน้ำที่ใช้นะครับ เป็นน้ำอุ่นๆนะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดคราบมันได้ดีกว่าอีกเช่นกัน ก็เป็นทิปส์เล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวให้ได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดมากขึ้นอีกระดับหนึ่ง ลองหาฟองน้ำนะครับ นุ่มๆ หรือไม่ก็ผ้าขนหนูนะครับเอ่อพอเราล้างหน้าวน cleanser อย่าเพิ่งล้างออกนะครับ ให้เอาฟองน้ำหรือผ้าขนหนูอันเนี้ยชุบน้ำบีบหมาดๆแล้วก็เช็ด เหมือนกับเราเช็ดเมคอัพอะครับ มันจะช่วยกวาดพวกคราบสิ่งสกปรกแล้วก็พวก dead cell นะครับ ได้ดียิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะครับ ตามปกติ แล้วก็บำรุงผิวตามขั้นตอนที่เราใช้ได้เลย วิธีนี้นะครับก็จะช่วยให้ผิวเราสะอาด แล้วก็ไม่แห้งตึงด้วยนะครับผม ก็หวังว่ารีวิวในวันนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยปูเป้จะพิมพ์เอาไว้ใน description ของวิดีโอ YouTube นะครับ ยังไงก็สามารถที่จะลองไปกดดูได้นะครับผมสำหรับวิดีโอหน้าจะมีอะไรมาแนะนำกันอีกเนี่ยก็ต้องคอยติดตามชมกันที่ PuPe So Sweet Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผม บ๊ายบาย